พูดมันได้อยู่แล้ว11ใบลุงเดี๋ยวก็มานี่ไอ้ยาย เอาว่ะ อ่ะได้เวลาเข้าสู่ช่วง11ใบลุง นี่ มา นี่1ใบลุงก็ไม่ได้นะ เราไม่มีการนับแบบพี่โป้นะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อ่ะจืบเอ้ย
สูตรเราอ่ะ นี่เรียบร้อย ไอ้สัตว์ ขอเอา55ใบ11ใบลุงที่หายไป เอาเสียงหัวเราะขำกักๆไปก่อน สองรอบ เดี๋ยวรอบนี้ขออีก11ขอสูตรเดิมก่อน เอ้ย อย่าพูดอย่างนั้นดิ เฮ้ย โอ้โหสองลุงไอสัตว์คิดตินมา มันใช่ที่ไหนล่ะอีกตัวหนึ่งคิติน่าอีก อีกตัวหนึ่งคิติน่าแน่นอน อุ้ยนีนอนว่ะโอ้อะไรวะ โอ้ บ้าบอ บ้าบอคอแตก เชี่ยอะไรเหลือสอง ว้าว ว้าวแปลกๆละกูว่าแปลกๆละ สวัสดีครับสวัสดีครับ50เม็ดขออีกเม็ดนึงขออีกโลนึง60ถ้า60ไม่ออกเดี๋ยวพักก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันเกิน 20,000ขอออกไปหน้านี้ก่อน เฮ้ย มึงอย่าลืมว่ามันชอบ ID ตอนแรกอ่ะ เดี๋ยว หลุดเลททำไมวะเนี่ย เรียบร้อยพักก่อนนะ พักก่อน พักก่อน ให้กูพักก่อน <laughs> แป๊บนึง ขอสลับ ID ก่อน สลับ ID ก่อน โอเคนะขอสลับ ID ก่อนใจเย็น ID หนุ่ยแม่งไม่ตื่นเต้นเลยว่ะ อ้าว ID กูก็มาอย่างเงี้ย ID กูก็มา เอา
ขอให้ผลบุญส่งไปถึงพรุ่งนี้ด้วยเถิด
เอา เอานี่ขอเอาแบบเขาเอา ID กูเอง ID กู สวัสดีอัศวินคุงขอเอา
新しい年の幕開けだよ。
Very good หมดไป10,000ป่ะวะมัน20,000หมดไป10,000
ทำบุญก่อนเริ่มไอดีตัวเอง
ทำบุญก่อนเริ่มไอดีตัวเองว่ะ ถ้าไอดีกูออกกูจะไปกด member ช่องการเจม ข่วยกูเป็นคนเปิด <laughs> กูเป็นคนเปิดนะหนุ่ย หนุ่ยคุง
一緒に頑張ろう。
โอ้โห3 ดาว 28,000เพชรพอๆกูเลยมาจัดเลย ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงละ ไปหนึ่ง เนี่ยไอ้เหี้ย แม่งมันมีลุงไว้11 ใบอ่ะ ไอ้เหี้ยคือ แม่งไม่โหลดวะ โอ้โหโมนิก้า ตาบอสมาตาบอสมา ไอ้เหี้ยไอ้โหลดไอ้สัสไม่ใช่ไอดีกู มันไม่ใช่ไอดีกูมันไม่ใช่แบบนี้ปะวะมันไม่ใช่อ่ะหนุย มึงจะ21ใบไม่ได้หนุยไอ้เหี้ย มันไม่ได้อ่ะมันไม่ได้มัน ต้องมากกว่านี้อ่ะ ขาดอีโออ่ะอีโอเอออีโอ โอ้ยเหี้ยจบแล้วสวัสดีสวัสดีปีใหม่อัศวินคุงไอ้เหี้ยเอ๋ยดุยไอ้สัตว์
新しい年の幕開けだよ。
ไม่ โอ้ my
これからもよろしくね。
god เอ้ยเหี้ยเอ้ยไม่ใช่ จบแล้วไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยลง จบแล้ว กูน่าคุยกับมึงได้ไหม เออยี่เพชรเหลือ ไฟตกคือดวงของหนุ่ยถูกไหมถ้าอย่างเงี้ยคือไฟตกคือดวงของหนุ่ยแล้วทุกคนคือเกลือเนี่ยเหรอ ไม่คือวันนั้นที่ไฟตกคือดวงกูก็เกลือไง ไม่มันไม่ใช่ไอดีกูอะ เหี้ย ไม่ได้ปะวะ ไม่ได้ปะวะ เอออีโอ หรือทำบุญเมื่อกี้วะ โอ้โหครบทุกตัวแล้วด้วยขาดแค่อีโอตัวเดียว เอ้ยไปกลับไอดีก่อน <laughs> ว้าว มากดนี้มากดตรงนี้เลย โอ้ยโอ้โห ถ้า10ใบแล้วออกกำหมัดจริงๆ อู้ โอ้โห บอกเลยว่าล้างตู้กาชา หนูกดตั๋วฟรี1ใบออกจุนซัมเมอร์เดี๋ยว จุนซัมเมอร์ไม่มีจุนซัมเมอร์ <laughs> จุนซัมเมอร์ยังไม่มี ไเอาไปใครเมื่อกี้ใครบอกอันนะไม่ออกเอาไปเอาไปก่อนเลยเอาไป11ใบลุงมีจริงเอาไป แต่11ใบลุงมันไม่ใช่ตัวที่ต้องการน่ะ ออกจริง11ใบลุงแต่มันไม่ใช่มันไม่ใช่เลทเข้าใจป่ะ ทิ้งเกลือ10ครั้งทิ้งเกลือ10ครั้งทิ้งเกลือ10ครั้งก่อน แล้วแม่งแต่ถ้าเปิดคนอื่นออกได้สัก อันนะใครมาออกวะเนี่ย อ่ะทีนี้ถ้าของจริง เพชรจริงๆ เฮ้ย
素敵な仲間が増えますよ。
ปับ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  เฮ้ยสองลุงอ่ะ มึงบ้าไปแล้วมึงหลุดเลท กูว่ามันแปลกๆแล้ว นี่เอาไป เอาไปเอาไป ไอ้สัส เอาโมนิก้าไปด้วย มันใช่เหรอวะ ไม่ มันใช่เหรอวะ ไอ้สัส เอารอบนี้ไม่กดหน้าตู้ไหมกดต่อเลยอ่ะเผื่อแม่งโหลด รอบนี้ ไม่ก็ไม่โหลด
素敵な仲間が増えますよ。
ไอ เรียบร้อย 380 รอบเลยใช่ไหมแบบไฮแบบรอบเลย เห็นหน้า overlay ป่ะที่ มีคารินยืนถือป้ายอยู่อะใบทองด้วย <laughs> ไม่ใช่ใบลุง <laughs> ไอ้สัส เหี้ยเอ้ย มา ไอ้เหี้ยแล้วมันไม่ใช่ไอดีกูนี่สิ
素敵な仲間が増えますよ。
แล้วแม่งเอา ไม่ใช่ไอดีกู เอาไม่ใช่ไอดีกู เอาไม่ใช่ไอดีกู เอาลูกกะ
私が叩き切ってやるよ。
เอามาตีแคน ยังไม่จบ ยังไม่จบยังไม่จบ คดีพลิกว่ะ ยังไม่จบยังไม่จบ อาการมันเป็นยังไงช่วยบอกกูที เฮ้ยถ้ามันลุกแล้วมันต้องไปต่อแล้วจังหวะเนี้ย เรียบร้อยกำหมัดแล้ว
素敵な仲間が増えますよ。
เฮ้ยแต่ลูกกะเอาไปปั้นได้ตีแคนได้ ลุง ครับ ลุงอีกครับผมแต่ไม่โหลด กรอบม่วงนะกรอบม่วงด้วยลูกกะ <laughs> จีต้าจากแกนบูแฟนตาซี นี่ไง ล้างตู้กาชา ไอ้เปรต กีตาร์ตีแคนได้จานโธ่เอ๋ยอย่าไปว่าน้องสิ อ่ะ แม่งเพชรไม่ลดเลยว่ะ46 กลิ่นมันแหม่งๆแล้วนะ ไม่ใช่ไอดีกูไม่ใช่ไอดีกู เฮ้ยแต่ไอดีนู้นก็ยังไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรอะยังไม่ได้ลูกะเลยนะ50เพชรอีกใบป่ะไหนดูดิเพชรเติมมีเท่าไหร่ ต้องถามเจ้าตัวก่อนว่า50เพชรนี่ได้เปล่าต่อให้เปิดมามีโหลดมาก็ยังลุ้นโทโมะอีกตัวหนึ่งนะ เอาโทโมะไปตีแคนคุณอาโก ไม่ออกว่ะ โถ่เหี้ย ไอ้สัตว์19เศษ ไอ้เหี้ย ไม่เอาละสูตรกดเพื่อนเนี่ย พักก่อนได้ไหม มาแล้ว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  ไม่ตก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 แต่เกลือ ขอหยุดไว้ที่100ก่อนได้ไหมเอาให้เจ็บเจ็บ อ๋อได้ครบแล้วครบแล้วไปหนุ่ยก่อนใช่ไหม เอาไปอีก46อ่ะ เรียบร้อย ไอ้เหี้ยมึงหลุดเลทจังวะ ไม่คือ ไอ้สัตว์อายาเนะ ไม่ใช่อายาเนะไอ้ฮาซึเนะ ขอให้เปิดได้ออกนะเดี๋ยวมันเลิก เอาครบไอ้เหี้ยนี่มันคืออะไรโอ้ตืดตึ๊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 ดไม่ต้องลุ้นเพราะขาดตัวเดียวไอ้เหี้ย ให้โทโมะ ไอ้สัตว์กูลืมไปว่ามีโทโมะอีกตัวหนึ่ง กูลืมไปว่ามีโทโมะอีกตัวหนึ่งกูลืมไปว่ามีโทโมะอีกตัวหนึ่ง ไอ้สัตว์ คดีพลิกสองรอบอ่ะไอ้เหี้ยคดีพลิกรอบสวัสดีจารย์เจมส์ครับสวัสดีจารย์เจมส์ แบบนี้ก็ได้รือ เดี๋ยว จารย์หนุ่ยจะไปแก้บนโดยการกด member ให้